สวัสดีครับวันนี้เราจะมาที่คลิป แฉโกงแอป Pocket นะครับ มาแฉเรื่องอะไรแฉเรื่อง ไม่ใช่แอป Pocket โกงเรานะครับก็คือ พวกที่หลอกเราว่าโหลดผ่านลิงก์นั้นลิงก์นี้แล้วได้ แต้มเยอะๆ แปดพัน เก้าพัน อะไรไม่รู้ผมเคยเข้าดู ผมว่ามันไม่น่าจะมีจริงนะครับ ก็ มันจะมีได้ไงล่ะครับ ก็แอป Pocket เนี่ยมันเป็นการเงินครับ พวกเขาให้โหลดโหลดใต้ลิงก์นะ ลองเข้าไปดูสิครับ ไม่ถึงห้าร้อยถ้าคุณได้นะ พูดจริง ไม่ได้โกหกอะไร ก็ ดูดิ ตอนนั้นผมโหลด ตามลิงก์อันนั้นผมโหลดใต้ลิงก์ของพี่เดสกา เขาบอกว่าจะได้สี่ร้อยแต้มสี่ร้อยแต้มจริงๆครับผมแลกไปแล้วด้วย ได้แค่นั้นแหละครับก็ไม่มี เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อย่างที่เขาพูดนะครับ เขาพูดก็เพื่อโหลดใต้ลิงก์น่ะเขาพูดเพื่อ เขาจะได้เพิ่มแต้ม ค่าชวนเพื่อนไงครับ ก็ ผมพูดจริงนะครับ หรือท่านใดที่ยังไม่โหลดก็โหลดใต้คลิปผมก็ได้นะครับ